สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตวันนี้นะคะ เราใช้เป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ สตรอเบอรี่สดนะคะ สดหรือว่าแช่แข็งใช้สูตรเดียวกันนะ ใช้สูตรเดียวกันนะ แม่ค้าใช้เป็นสตรอเบอรี่สดหนึ่งขีดนะคะหนึ่งขีดนะ สดกับแช่แข็งแตกต่างกันยังไงหนึ่งสดนะคะ ราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงกว่านะคะ ราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่า โลนึงก็ร้อยกว่าบาทเกือบเกือบสองร้อยเนาะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นแช่แข็งราคาเขาจะถูกกว่า แต่ว่าเวลาปั่นออกมารสชาติของของสตรอเบอรี่สดอ่ะ คือเขาจะอร่อยมากกว่าหอมมากกว่านะคะ ได้ความสดแล้วก็ได้วิตามินเยอะกว่าด้วยนะคะ อันนี้แม่ค้าใช้สตรอเบอรี่หนึ่งขีดนะคะหนึ่งขีดนะ เทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผล สามสิบมิลลิลิตร ติ่งฟองสตรอเบอรี่นะคะ ติ่งฟองสตรอเบอรี่ สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะ ใครชอบเปรี้ยวสามารถเพิ่มมะนาวได้นะคะ สามารถเพิ่มมะนาวได้นะคะ ใครชอบเปรี้ยวนะ เกลือปลายช้อนค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ เกลือช่วยให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเนาะ น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็ก พูนพูนแก้วยี่สิบสองออนแบบนี้นะ ถ้าสตรอเบอรี่สดใช้เป็นน้ำแข็งพูนแก้วนะคะแต่ถ้าเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งอะน้ำแข็งจะอยู่แค่ประมาณนี้นะ เพราะว่าสตรอเบอรี่สดอะเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวเวลาปั่นออกมา คือเขาจะเหลวกว่าสตรอเบอรี่แช่แข็ง ถ้าสตรอเบอรี่แช่แข็ง อ่าเขาจะเป็น smooth มากกว่านะคะ มันก็เลยต้องใช้น้ำแข็งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ความหนาแน่นของ เขาเรียกว่าอะไร ความหนาแน่นของเนื้อเนื้อผลไม้ที่เราปั่นเสร็จนะคะ มันจะต่างกันนะ ระหว่างสดกับแช่แข็งนะคะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุด ปั่นให้ละเอียดเลย โยเกิร์ตนะคะ แม่ค้าใช้เป็นของดัชชี่นะ ดัชมิลนะคะ รสธรรมชาติ มันจะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับธรรมชาติแบบไม่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ แบบ แบบธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือเขาจะ เขาจะมันมากกว่านะคะ เวลาเราใช้กับพวกสตรอเบอรี่ หนึ่งถ้วยแม่ค้าจะแบ่งได้เป็นสามแก้วนะคะ หนึ่งถ้วยแม่ค้าจะแบ่งได้เป็นสามแก้วนะ อ่า เดี๋ยวแม่ค้าจะลองพื้นก่อนเนาะ รองพื้นด้วยโยเกิร์ต สามช้อนชา เนี่ย สามช้อนโยเกิร์ตเนี่ย เนี่ย สามช้อนโยเกิร์ตนะคะ แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ ใครชอบเยอะชอบน้อย หรือใครชอบไม่ใส่ก็แล้วแต่ นะ เทสตรอเบอรี่ที่ปั่นเสร็จนะคะ ลงไป เกินครึ่งแก้วมานิดนึงนะ เกินครึ่งแก้วมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว ตกแต่งด้วยโยเกิร์ตเป็นขอบอีกนิดนึงนะคะ สองช้อนชานะ สองช้อนโยเกิร์ตนะ เทที่เหลือลงไปนะคะ เทที่เหลือลงไป โอเค เทที่เหลือลงไปแล้วก็แต่งด้วยโยเกิร์ตด้านบนอีกหนึ่งรอบนะคะ ใครไม่ชอบโยเกิร์ตไม่ต้องใส่นะ เรียบร้อยค่ะ ใครจะแต่งเสริมด้านบนก็ได้นะ เอาสตรอเบอรี่แต่งเสริมด้านบนก็ได้นะคะ ถ้าชอบเนาะ นี่ สตรอเบอรี่สดแล้วก็แต่งเข้าไปได้ แต่นี้แม่ค้าไม่แต่งเนาะ กินเองนะคะ เปลือง สตรอเบอรี่ กีวี อ่า อะไรที่เป็นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ ใช้สูตรเดียวกันได้หมดเลย ถ้าเป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะคะ ถ้าเป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะคะ ใช้สูตรเดียวกันกับสตรอเบอรี่นะคะ เพียงแต่ เพียงแต่ เปลี่ยนน้ำติ่งฟงของสตรอเบอรี่เป็นบลูเบอรี่นะคะ กีวีก็เหมือนกันค่ะ กีวีหนึ่งขีดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสดหรือว่าแช่แข็งนะคะ หนึ่งขีดนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ติ่งฟงกีวีสามสิบมิลลิลิตร นะคะ ใครชอบเปรี้ยวใส่มะนาว ใส่มะนาวเพิ่มได้เลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวใส่มะนาวเพิ่มได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นพวกมันเบอรี่หรืออะไรก็เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยน เราเปลี่ยน อ่า น้ำติ่งฟงที่เราใช้นะคะ หัวเชื้อติ่งฟงที่เราใช้นะ จาก จากน้ำหลักเนี่ยที่เป็นสตรอเบอรี่ ถ้าเราปั่นสตรอเบอรี่เราก็ใช้เป็นติ่งฟงสตรอเบอรี่ ปั่นบลูเบอรี่ใช้เป็นติ่งฟงบลูเบอรี่นะคะ ปั่นเป็นกีวีแล้วก็ใช้ติ่งฟงกีวีนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้า ลูกค้าใส่ อ่ เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่รวมกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่อย่างละครึ่งได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยค่ะ พอดีว่ายุ่งๆเรื่อง ส่วนตัวนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปให้อีกนะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ